ระบบอัตโนมัติสำหรับงานวิศวกรรมเมคคาทรอนิกส์นะครับ ระบบควบคุมอัตโนมัติ สามารถแบ่งตามการใช้งานได้สามชนิด คือ หนึ่ง การควบคุมอัตโนมัติ Automatic Regulation นะครับ เป็นการควบคุมระบบให้ผล ทางออกด้าน output คงที่ ยกตัวอย่างเช่นการควบคุมแรงดันไฟฟ้าของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าให้คงที่ การควบคุมความเร็วของ มอเตอร์ให้หมุนคงที่นะครับ อันนี้คือในส่วนของการควบคุมอัตโนมัติ ตัวอย่างการ ใช้งานก็อย่างเช่นในส่วนของ ด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องกำเนิด การควบคุมมอเตอร์นะครับ อันนี้คือการควบคุมมอเตอร์ อันนี้ก็จะเป็นชุด ควบคุม อุปกรณ์ควบคุมแล้วก็อุปกรณ์ป้องกันมอเตอร์นะครับ เราเรียกว่า Automatic Regulation นะครับ แบบที่สอง เป็นกลไก servo เราเรียกว่า Servo Mechanism นะครับ เป็นการควบคุมที่เกี่ยวกับ ตำแหน่ง ความเร็วอัตราเร่งของวัตถุให้คงที่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ตัว มีอุปกรณ์ก็คือตัว Servo Motor ควบคุมตำแหน่งที่แม่นยำนะครับ ควบคุมความเร่ง นะครับที่คงที่ อันนี้คือในส่วนของอการควบคุมแบบที่สอง ถัดมาการควบคุมแบบที่สาม เป็นการควบคุมกระบวนการหรือ process control นะครับ เป็นการควบคุมเกี่ยวกับกระบวนการผลิตในงานอุตสาหกรรม เช่น ควบคุมอุณหภูมิ ควบคุมความดัน การไหล ควบคุมความชื้น ควบคุมระระดับนะครับ ควบคุมค่า พี เอช นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผน process control แต่ละรูปแบบ แตกต่างกันไปนะครับ ถัดมาอุปกรณ์ที่ใช้ในระบบควบคุมอัตโนมัตินะครับ ตัวแรกก็คือ สวิตช์ปุ่มกดหรือ push button switch นะครับ รูปร่างหน้าตาก็คือจะตามรูปก็จะมี ตัว หน้ากากที่มีสีสันให้เลือกหลากหลายนะครับ โดยสวิตช์หนึ่งตัวจะมี contact ปกติ ปิด และเปิดอย่างละหนึ่ง contact นะครับ แต่ว่าถ้าเราต้องการที่จะใช้มากกว่านั้นก็สามารถต่อเพิ่มเติมได้ เป็นการขนานหน้าสัมผัสเอานะครับ ตัวสัญลักษณ์ที่ใช้นะครับ อันนี้คือสัญลักษณ์ที่เขียนแทน ถ้าเป็นปกติปิดก็จะเขียน ถ้าเป็น เอ็น ซี นะครับนี่คือ เอ็น ซี ก็จะเขียนลักษณะนี้ อันนี้คือตำแหน่ง เอ็น ซี normally close นะครับ ตัวนี้คือ เอ็น ซี อันนี้ก็จะเป็น normally open นะครับ เอ็น โอ นะครับ ตรงนี้ อันนี้คือ อันนี้คือตัว push button นะครับ ลักษณะนี้ก็จะเปลี่ยนมาเป็น เอ็น โอ คือแถวตัวล่างนะครับ แถวตัวล่าง ลักษณะการทำงานของสวิตช์ปุ่มกดก็คือ กดค้างไว้ต่อวงจร เมื่อปล่อยออก สภาวะก็จะเปลี่ยนกลับสู่สภาวะเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาของสวิตช์ปุ่มกดนะครับมีหลากหลายมีทั้งเป็นแบบดอกเห็ดนะครับดอกเห็ด แล้วมีต้องเป็นแถบเป็นชุดนะครับ มี on off อยู่ในตัวอันนี้ on off ในตัว ก็จะมี สีสีของสวิตช์ปุ่มกด เราสามารถเลือกได้โดยทั่วไปบริษัทผู้ผลิต ก็จะให้หน้ากาก สีแต่ละแต่ละตัวมาประมาณสี่ สี่แผ่นนะครับสีเขียวสีแดง สีดำแล้วก็สีเหลืองหรือสีน้ำเงินก็แล้วแต่บริษัทผู้ผลิตนะครับ ตัวที่สองก็คือหลอดไฟสัญญาณหรือเราเรียกว่า Pilot Lamp นะครับ ตัวหลอดไฟสัญญาณตัวนี้เป็นแสดงสภาวะการทำงานของวงจรแสดงการทำงานของ อุปกรณ์นะครับหรือแสดงสภาวะการจ่ายไฟเข้ายัง อุปกรณ์หรือตู้ควบคุมนะครับ โดยตัวนี้ก็จะมี ฝา มีฝาปิดนะครับมีมี ตัวนี้ก็จะมีหลากหลายสีเช่น แลมสีแดงหลอดสีเหลืองแลมสีน้ำเงินสีเขียว นะครับตัวนี้ก็จะเป็นมีทั้งแบบ แอล อี ดี แล้วก็เป็นแบบหลอดไส้นะครับ บางชนิดก็จะมี บางชนิดจะเป็นแบบรวมอยู่กับตัวสวิตช์ปุ่มกดนะครับหรือมีหม้อแปลงเล็กๆในตัวสำหรับแปลงแรงดันสองร้อยสิบโวลต์เป็นหกร้อยโวลต์นะครับอ่าเป็นหกโวลต์นะครับ ตัวอย่างของหลอดสัญญาณนะครับมีหลายขนาดมีสิบหกมิลยี่สิบสองมิลยี่สิบห้ามิลสามสิบมิลขึ้นอยู่กับขนาดความต้องการที่เราต้องการนะครับอันนี้คือรูปร่างหน้าตาของตัว Pilot Lamp ถัดมา ตัว Contactor นะครับหรือ Magnetic Contactor หลักการของ Contactor ก็คือเป็นสวิตช์แม่เหล็ก อาศัยการทำงานด้วยแรงดึงดูดของแม่เหล็กที่เกิดจากคอย และแกนเหล็ก ทำให้ ตัว แกนเหล็กมาตัวหน้าสัมผัสนะครับหน้าสัมผัส มาแตะกัน นะ ความหมายก็คือเมื่อไฟจ่ายเข้าไปที่คอยของ Magnetic Contactor ผลก็คือหน้าสัมผัสจาก เอ็น โอ ก็จะเป็น เอ็น ซี จาก เอ็น ซี ก็จะเป็น เอ็น โอ นะครับ โดยตัว Magnetic Contactor ก็จะมี Main Contact อยู่สามชุด แล้วก็มี Contact ช่วย เอ็น โอ อย่าง เอ็น โอ กับ เอ็น ซี อย่างละหนึ่งชุดนะครับ ซึ่งตัวนี้สามารถนำไปใช้สำหรับงานควบคุมมอเตอร์ ขนาดเล็กขนาดใหญ่ได้หมดนะครับขึ้นอยู่กับขนาดของตัว contactor นะครับ อันนี้คือตัวอย่าง รูปร่างหน้าตาของตัว contactor แต่ละยี่ห้อนะครับก็จะเป็นลักษณะหน้าตาแบบนี้ ก็จะมี main contact อยู่สาม สามชุด แล้วก็มี contact ช่วย เอ็น โอ เอ็น ซี อย่างละหนึ่งชุดแล้วก็มีคอยนะครับ มาดูลักษณะการต่อใช้งาน อันนี้เป็นการต่อใช้งานสำหรับวงจรควบคุมนะครับ จากลายผ่านฟิวส์ เอฟ หนึ่ง ผ่าน เอฟ สอง ก็คือ overload นะครับ overload ผ่านฟิว ฟิว เอฟ หนึ่ง คือฟิวควบคุมฟิวกำลังนะครับฟิว เอฟ สอง คือฟิวควบคุมในวงจรควบคุม เอฟ สาม เอฟ สี่ เป็น overload หลังจากนั้นก็ contact ปกติปิดของ overload เอฟ สาม เอฟ สี่ วิ่งเข้าสวิตช์ stop เอส หนึ่ง วิ่งเข้าสวิตช์ stop อ่าวิ่งเข้าสวิตช์ start เอส สอง วิ่งเข้าสวิตช์ start เอส สาม แล้วไปที่ contact ปกติ เปิดของ เค สอง จาก เค สอง มาเข้าคอย เค หนึ่ง จากคอย เค หนึ่ง ไปเข้า neutral นะครับ อันนี้คือ แล้วก็เอา วงจร self holding contact เปิดของ เค หนึ่ง นะครับ มาคร่อมที่ตัวสวิตช์ เอส สอง ให้ เค หนึ่ง ทำงานตลอดเวลา อันนี้คือลักษณะการต่อใช้งานของ Magnetic Contactor แบบ ง่ายๆก่อนนะครับ ถัดมาเมื่อมีวงจรควบคุม เนื่องจากว่าวงจรควบคุม ไม่สามารถที่จะทนกระแสได้มาก จะต้องมีการต่อวงจรกำลังเพิ่มเติมเข้าไปด้วยนะครับเพราะ ในส่วนของวงจรกำลังก็จะมี ลายสามเส้น แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม ผ่าน main contact ของ contactor ผ่าน contact ของ overload ไปยังมอเตอร์สามเฟสนะครับ ตัวที่หนึ่ง เอ็ม หนึ่ง อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น เค สอง main main contact เค สอง ผ่าน overload จาก overload ไปที่มอเตอร์ตัวที่สอง เอ็ม สอง นะครับอันนี้คือลักษณะของการต่อ วงจรกำลังของการควบคุมมอเตอร์สองตัวคือ เอ็ม หนึ่ง กับ เอ็ม สอง ถัดมา รีเลย์ตั้งเวลา timer relay นะครับ ชื่อมันก็คือ ตัว timer ก็เป็นตัวตั้งเวลา เป็นรีเลย์ที่ใช้สำหรับตั้งเวลาในการตัดและต่อวงจรควบคุมมอเตอร์ มีทั้งแบบ หน่วงเวลาหลังจากจ่ายไฟเข้า แล้วก็หน่วงเวลาหลังจากตัดไฟออกนะครับ เราสามารถตั้งเวลาเป็นนาทีเป็นวินาทีหรือเป็นชั่วโมงตามความต้องการของงาน ระบบที่เราต้องการออกแบบนะครับ อันนี้คือรูปร่างหน้าตาของตัวรีเลย์ตั้งเวลา ก็จะมีซ็อกเก็ตแล้วก็มีตัวรีเลย์เสียบเข้าไปที่ตัวซ็อกเก็ตด้านล่างสีดำก็จะเป็นซ็อกเก็ต ข้อดีก็คือ เมื่อเมื่อรีเลย์เกิดความเสียหาย เราไม่ต้องทำการรื้อวงจรใหม่ เพียงแต่ว่าถอดตัวรีเลย์ที่มีความเสียหายถอดออก แล้วเปลี่ยนตัวใหม่เข้าแทนก็สามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับ สัญลักษณ์ของรีเลย์ตั้งเวลา ก็จะมี เขียนเป็น contact N อันนี้คือ เอ็น โอ นะครับ เอ็น โอ อันนี้ก็ เอ็น ซี นะ แล้วเพิ่มเติมแตกต่างจาก Magnetic Contactor คือมีโค้ง อ่าแล้วก็มาที่คอย อันนี้คือคอยนะครับ เสร็จแล้วของคอย รีเลย์ตั้งเวลาพัน พันตัวนี้ก็อาศัยสวิตช์แม่เหล็กเหมือนกัน เมื่อเวลาที่ ถึงเวลาที่ต้องการก็สั่งให้คอยทำงาน เปลี่ยนหน้าสัมผัสจาก เอ็น โอ เป็น เอ็น ซี เอ็น ซี เป็น เอ็น โอ นะครับ อันนี้คือลักษณะของ ตัวรีเลย์ตั้งเวลา อันนี้คือฐานของรีเลย์ตั้งเวลา หรือว่าเราเรียกว่าซ็อกเก็ตนะครับ ก็จะมีหมายเลขกำกับบอกไว้นะครับ ก็จะในรูปก็จะเป็นเจ็ด เจ็ดแปดหนึ่งสองนะครับสามสี่ ห้าหกนะครับ จากรูปซ็อกเก็ตตัวนี้ ตัว Input ที่เข้าคอยจะเป็นหมายเลขสองกับหมายเลขเจ็ดนะครับ ส่วน Contact ชุดที่หนึ่งจะมี Contact อยู่สองชุดชุดที่หนึ่งก็คือหนึ่งสี่สาม ชุดที่สองคือแปดห้าหกนะครับโดยหนึ่งเป็น Common แล้วชุดที่สอง แปดเป็น Common ตามรูปก็คือสี่กับหนึ่งเป็น เอ็น ซี หนึ่งกับสามก็จะเป็น เอ็น โอ ของชุดที่หนึ่ง ห้าหกเป็น เอ็น ซี ของชุดที่สอง แปดกับหกเป็น เอ็น โอ ของ ชุดที่สองนะครับ อันนี้คือการต่อ เอ็น ซี ครับ หนึ่ง สามเป็น เอ็น โอ วิธีการต่อนะครับ เมื่อต่อไฟเข้าที่ Input ก็หยุดทำงาน อันนี้คือในส่วนของ ตัวรีเลย์ตั้งเวลา ถัดมา Limit Switch นะครับ Limit Switch เป็นสวิตช์ที่จำกัดระยะทางการทำทำงานอาศัยแรงกดไป <coughs> อาศัยแรงกดจากภายนอก มาดันให้หน้าสัมผัสเกิดการเปลี่ยนสภาวะการทำงานนะครับ เช่น เมื่อ ลูกเบี้ยวมาชนที่ปุ่มกด contact ก็จะเปลี่ยนจาก เอ็น โอ เป็น เอ็น ซี หรือ เอ็น ซี เป็น เอ็น โอ ครับขึ้นอยู่กับโครงสร้าง คล้ายสวิตช์ปุ่มกด แต่เราอาศัยแรงกดจากภายนอก มาสั่งให้ limit switch ทำงานนะครับ อันนี้คือรูปร่างหน้าตาของ ตัว limit switch ที่ใช้ในงานควบคุมอัตโนมัตินะครับ อันนี้คือลักษณะหน้าตาก็มีทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่ขึ้นอยู่กับลักษณะงานที่ต้องการนำไปใช้งานนะครับ อันนี้คือลักษณะของ limit switch เปลี่ยนตาม แรงกดจากภายนอก ถัดมาการติดตั้ง อันนี้คือก็จะเป็นรางเลื่อนนะครับ แล้วก็มีตัว limit switch ติดตั้งอยู่ตรงนี้ เมื่อมีแรงกด อาศัยแรงกดที่มากดตรงนี้นะครับ ทำให้ limit switch เปลี่ยนสภาวะการทำงาน แล้วส่งสัญญาณไปยังวงจรควบคุม เพื่อสั่งสภาวะการทำงานตามที่เราต้องการได้นะครับ ถัดมาสวิตช์ความดัน หรือเราเรียกว่า pressure switch นะครับ โดยทั่วไป pressure switch ตัวนี้จะใช้ในงานที่ต้องการควบคุมความดัน เช่นอุปกรณ์ที่ทำงานด้วยลม หรือน้ำมันนะครับ ตัว pressure switch นี้จะต้องมีการ ดูแลก็คือเนื่องจากว่ามีใช้หลักการของไดเฟรมควบคุมการทำงานของสวิตช์นะครับ ตัวอย่างของการใช้งานสวิตช์ความดันก็คือปั๊มลมนะครับ เราใช้ สวิตช์ความดันควบคุมการทำงานของมอเตอร์ปั๊มเพื่อสั่ง ทำการอัดลมเข้าไปยังถังเพื่อป้องกันถังระเบิดนะครับ เมื่อถึง pressure ที่ต้องการ ตัวปั๊ม มอเตอร์ก็จะหยุดทำงานทันที หลังจากนั้นเมื่อต่ำกว่าความต้องการก็จะสั่งให้มอเตอร์ปั๊มทำงาน ใหม่อีกครั้งหนึ่ง อันนี้คือลักษณะของการใช้งานของ pressure switch นะครับ โดยทั่วไปก็คืออย่างที่บอกก็คือจะใช้หลักการของไดเฟรม ควบคุมการทำงานของสวิตช์ ถ้ามีความดันสูงเกิน เกินกว่าที่เราตั้งไว้มันก็จะตัดวงจรก็คือไดเฟรมก็จะไปสั่ง เหมือนกับหน้าสัมผัสปกติ ปิดกลายเป็นเปิดนะครับ ถ้าความดันต่ำก็จะจากหน้าหน้าสัมผัสปกติปิด จากหน้าสัมผัสปกติเปิดก็จะกลายเป็นปิดแทน อันนี้ก็รูปร่างหน้าตาของ สวิตช์ความดันก็จะมี หลากหลายนะครับ ขึ้นอยู่กับลักษณะของการใช้งาน ถัดมาสวิตช์ลูกลอยหรือว่า float float switch นะครับ เป็นสวิตช์ที่ติดตั้งไว้ในไว้กับแท้งหรือถังนะครับ ที่มีขนาดใหญ่ เมื่อมีของเหลวปริมาณ เท่าที่เราต้องการหรือที่เรากำหนดไว้ สวิตช์ลูกลอยก็จะทำให้หน้าสัมผัสเปลี่ยนสภาวะการทำงานจาก เอ็น โอ เป็น เอ็น ซี หรือแบบ เปลี่ยนจาก เอ็น ซี เป็น เอ็น โอ ขึ้นอยู่กับ การต่อใช้งาน โดยทั่วไปสวิตช์ควบคุมการไหลจะอนุกรมกับคอยของ Magnetic Contactor ถ้าสวิตช์ต่อวงจรคอยของ Magnetic Contactor ก็จะ ต่อวงจรให้ปั๊มทำงาน ถ้าตัว หน้าสัมผัสของสวิตช์ลูกลอยเปิด ก็จะตัดการทำงานของตัว contactor หรือมีใช้ในหลอดสัญญาณก็ได้นะครับในส่วนของตัวสวิตช์ลูกลอย นี่คือตัวอย่าง ก็คือระบบประปาหมู่บ้านก็ยังใช้ ตัวสวิตช์ลูกลอยนะครับเพื่อควบคุมการทำงานของปั๊มน้ำเพื่อจ่ายเข้าไปยังตัว หอหอหอสูงของระบบประปาหมู่บ้าน <coughs> ส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นตัว ตัวสวิตช์ลูกลอยตรงนี้นะครับ ลักษณะการ ต่อใช้งานอันนี้ก็คือตัว ลูกลอยด้านด้านขวามือนะครับ ก็จะมีตัว level switch ที่ต้องการมีตัวรับตัวส่ง เพื่อจะสั่งให้ตัว control จ่ายน้ำเข้าไปยังถังนะครับอันนี้คือวงจรง่ายๆในส่วนของการควบคุมระดับน้ำในถัง ถัดมาสวิตช์ควบคุมการไหลหรือ flow switch เป็นสวิตช์ที่ติดตั้งไว้กับท่อที่ที่บริเวณผิวท่อหรือภายในท่อ เมื่อมีของเหลวหรืออากาศไหลผ่าน สวิตช์จะทำให้หน้าสัมผัสทำงาน หน้าสัมผัสก็จะมีเหมือนกับตัว push button switch ก็คือแบบปกติปิดกับเปิดนะครับ โดยทั่วไปตัวสวิตช์นี้จะควบคุมการไหล ก็จะไปต่ออนุกรมกับคอยล์ของ magnetic contactor เพื่อควบคุมการทำงานของมอเตอร์ นะหรือหลอดไฟสัญญาณนะครับ อันนี้คือตัวอย่างสวิตช์ควบคุมการไหลหรือ flow switch นะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของงานของเหลว ระบบน้ำระบบน้ำมันนะครับ อันนี้คือตัวอย่างของตัว flow switch นะครับ อันนี้รูปร่างหน้าตา ลักษณะการติดตั้งนะครับอันนี้คือ ด้านล่างซ้ายก็จะเป็นลักษณะการติดตั้ง อันนี้ก็คือเป็น ของ ของเหลวนะครับ ถัดมาสวิตช์ควบคุมอุณหภูมิ temperature control นะครับ ตัวนี้ก็ ใช้งานอุตสาหกรรมเป็นจำนวนมาก ในไซโล ในหม้อต้ม ใน boiler นะครับ ก็ยังใช้ตัว สวิตช์ควบคุมอุณหภูมิ อันนี้คือตัวอย่าง ก็จะเป็นโผบมีกั้น เซนเซอร์จุ่มลงไปในตัว ถังของเหลวหรือ อากาศหรือบริเวณที่เราต้องการวัดค่าอุณหภูมินะครับ ก็จะเป็นแท่งแล้วก็จะมีตัว รับค่าต่างๆอยู่ข้างบนนะ อันนี้คือลักษณะของตัว สวิตช์ควบคุมอุณหภูมิ ก็จะมีแบบที่เป็นแบบติด panel นะครับ ก็จะมีการ ตั้งค่า พี วี นะครับ ตั้งค่าแล้วก็ผลที่ย้อนกลับมาขึ้นอยู่กับค่า ที่เราสามารถทำได้ในตัว ไซโลหรือในตัวหม้อในถังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าอุณหภูมิไว้ตามที่เราต้องการ หลังจากนั้นตัวนี้ก็จะสั่ง เปิดปิด ตัวฮีเตอร์หรือเปิดปิดตัวที่สั่งให้ทำอุณหภูมิตามที่เราต้องการ อันนี้คือลักษณะรูปร่างหน้าตาของ สวิตช์ควบคุมอุณหภูมิที่ใช้ในงานอุตสาหกรรม ถัดมาอุปกรณ์ตรวจจับ proximity switch นะครับ เป็นอุปกรณ์ตรวจจับที่ทำงาน โดยอาศัย ตัว การเหนี่ยวนำ ที่ในรูปของสนามแม่เหล็กหรือสนามไฟฟ้านะครับ โดยไม่ต้องสัมผัสกับชิ้นงานไม่มีการแรงกระแทกนะครับแต่ว่าระยะในการตรวจจับก็จะ สั้นนะครับ ลักษณะของการทำงานเมื่อเจอ ตรวจจับสัญญาณตัว proximity switch ก็จะ เปลี่ยนจากหน้าสัมผัสจะเปลี่ยนจากสัญญาณต่อสัญญาณเข้าไป เพื่อส่งสัญญาณตัวนี้ไปยังอุปกรณ์ควบคุมเช่น พี แอล ซี รับสัญญาณเปลี่ยนจาก ศูนย์เป็นหนึ่งจากหนึ่งเป็นศูนย์ก็ขึ้นอยู่กับลักษณะของการต่อใช้งานนะครับ ส่วนมากการนำเซนเซอร์ประเภทนี้ไปใช้งานก็จะใช้ในการตรวจจับ ตำแหน่ง ที่แม่นยำ ระดับที่แม่นยำการเคลื่อนที่ ขนาดแล้วก็รูปร่างนะครับโดยอาศัย ประเภทลักษณะงานข้อมูลทางเทคนิคของ proximity switch แต่ละชนิดนะครับ ตัวอย่างของ proximity switch ที่ใช้ในงานอุตสาหกรรมนะครับมีทั้งแบบ ทรงกลมแล้วก็ทรงทรงสี่เหลี่ยมนะครับ เป็นลักษณะของการตรวจจับโลหะนะครับโลหะ ใช้ในงานควบคุมอัตโนมัติ ส่วนมาก ใช้นิยมใช้ในงานควบคุมอัตโนมัติในอุตสาหกรรมจำนวนมากนะครับ ลักษณะของการ ทำงานของ proximity จะต้องมีการจ่ายไฟเลี้ยงให้กับวงจร และนำสัญญาณ output ที่ออกมาไปเข้าในวงจรควบคุมอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวอย่างการต่ออุปกรณ์ควบคุมในงานอุตสาหกรรม เช่น ตัวหม้อต้มหรือ boiler นะครับ ก็จะมีทั้ง ที่เป็นตัว pressure sensor อันนี้คือ pressure sensor นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว อันนี้ก็คือ magnetic force นะครับควบคุม